สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ฝนตกหนัก เราก็จะมาผัดเส้นหมี่กันนะจ๊ะ หมี่ซั่วหรือหมี่อะไร หมี่ขาวธรรมดานี่แหละจ้ะ ฝนตกไม่รู้จะกินอะไร แล้วก็จะผัดผัดง่ายๆ ตามสไตล์ของเราไม่ต้องยุ่งยากพิธีรีตองอะไรเยอะ เนี่ยจ้ะ ผัดไปผัดไปหัวหอมกระเทียมเจียวใส่ลงไป ใส่ซอส ใส่ซีอิ๊ว ใส่ everything ชิงกระเบลลงไปนะคะ นี่เราก็ใส่น้ำตาลลงไปนะจ๊ะ นิดหน่อย ทีนี้ก็ใส่น้ำมะขามเปียกนะจ๊ะ ใส่น้ำมะขามเปียกแล้วก็คนคนคนให้มันเข้ากันนะจ๊ะ เข้ากันแล้ว เราก็สิเติมน้ำจักหน่อย ขั้นตอนนี้เราก็จะใส่ซอสใส่ซีอิ๊วใส่น้ำปลานะคะ แล้วแต่ทุกคนจะใส่ ใส่ลงไปใส่ลงไปพอมันนัวๆแล้วก็ชิมรสนัวๆแล้ว แล้วก็จะตามด้วย พอเรารสที่เราปรุงได้ที่แล้วเราก็ใส่เส้นลงไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็คนคนคนผัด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 จ้า และสุดท้ายท้ายสุดเราก็ใส่ผักที่เราชอบลงไปนะคะ แล้วก็คนต่ออีกรอบสองรอบสามรอบแล้วแต่สิคนให้ผักสุกจักหน่อย ผักสลดแล้วก็ก็เอาออกนะจ๊ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะจ๊ะ เอาไปกินได้เลยนะคะ See you next clip นะจ๊ะ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ